อย่าล้อเล่นนะ อย่าล้อเล่นนะพี่รู้ไหมว่าหนูคนคิดมากเราไม่เคยมีใครมาบอกรักฉันตั้งอกหักจากแอบรักไม่ได้ อย่าล้อเล่นสิ ไม่ละพี่หนูนี่ เราไม่เคยฟังความรักจากใคร หัวใจเป็นตุ๊กตุ๊กต้องตอกตุ๊กตุ๊กต้องตอก โดนหลอกออกช้ำตรอพอได้ดมดมแล้วเปิดหัวโลกไม่มี เลยให้เขาหัวใจคนรัก จริงใจ ไม่ได้มาสิพ่อแม่น้องนี้คงไม่ว่าอะไรพ่อแม่น้องนี้คงไม่ว่า ล้อเล่นนะ อย่าล้อเล่นนะพี่รู้ไหมว่าหนูคนคิดมากเราไม่เคยมี ที่มาบอกรักฉันตั้งอกหักจากแอบรักไม่ได้ นะ อย่าล้อเล่นสิ ไม่ละพี่หนูนี่ เราไม่เคยฟังความรักจากใคร หัวใจเป็นตุ๊กตุ๊กต้อง ตุ๊กต้องตอก หลอกออกช้ำตรอพอได้ดมดมแล้วเปิดหัวโลกติด เลยให้เขาหัวใจคนรัก จริงใจ ไม่ได้มาสิพ่อแม่น้องนี้คงไม่ว่าอะไรพ่อแม่น้องนี้คงไม่ว่า อะไร